ซิกโฮมค่ะ
ครับ อามาซันครับ
W
ตาและอยู่เกินสู้กับฝนกับเราฉะนั้นเราวันนี้เราจะ สนุกไปด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับ และผู้ร่วมงานทุกท่านกับผมดร.สิทธิศักดิ์ โยพงษ์พิพัฒน์นะฮะประธานกกตรสภ.ปากเกร็ดและประธานคณะ จัดงานกิจกรรมรำวงย้อนยุคสภ.ปากเกร็ดขอกล่าววัตถุประสงค์ ในการจัดงานพอสังเขปนะฮะ ได้ร่วมช่วยกันกับทางท่านผู้กำกับพันตำรวจเอก อภิศักดิ์เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ ตำรวจที่บริการให้กับประชาชนในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการปราบปรามซึ่งโครงการนี้ เราได้รับรางวัลเป็นลำดับต้นๆของจังหวัดนนทบุรีและไปร่วมกิจการ
ผู้ใหญ่นะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมพันตำรวจเอกปรารถนาแผ่นผาครับรักษาการ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็รู้สึก ยินดีนะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับได้มาเป็นประธานนะครับในการ เปิดงานในวันนี้นะครับสำหรับ การที่ดำเนินการในครั้งนี้เนี่ย ผมรู้สึกขอบคุณแทน เจ้าที่ตำรวจนะครับสภ.ปากเกร็ด
นะครับเดี๋ยวความบันเทิงเราจะเริ่มต้นนะครับณ บัดนี้นะครับเริ่มต้นนะครับ
ครับ เริ่มประมูลครับ
มีไหมครับ
ยกมือได้เลยครับอาโนครับ คุณอาโน
รอบแล้ว มือกีตาร์โดนช็อตไปแล้วสองรอบ เอวมากปะปะปะ
ใครขึ้นมาลำเป็นคนแรกๆขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งของงวดสอง
สองรอบเลยนะคะ
พี่จินนะนะครับเหมาสองรอบ รอบนี้เป็นรอบ VIP ครับขอเชิญโต๊ะ V
จากการมาเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไป